สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ ดูตามชาร์ตที่อาจารย์ตั้งไว้นะคะ ชาวเมถุนคือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะ ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ เปิดดวงให้ชาวเมถุนนะคะ ค่ะอาจารย์จะ วางไพ่สองแถว ก่อนนะคะ แล้วก็แถวที่สามจะเป็นไพ่สรุปนะคะ แถวที่หนึ่งนี้ เป็นดวงชาวเมถุนเองนะคะ ได้ไพ่อัศวินไม้สี่ถ้วย King of Wands เจ็ดถ้วย Seven of Wands เจ็ดไม้นะคะ Three of Pentacles สามเหรียญ แล้วก็ The World ค่ะ ค่ะ เรามาดูฝั่งคนรักของชาวเมถุนนะ คนรัก เป็น Chariot เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็ สี่เหรียญ เก้าดาบ Wheel of Fortune Strength ใบสุดท้ายค่ะ ราชินีไม้ค่ะ ค่ะ เราเริ่มต้นดูที่ดวงชาวเมถุนก่อนนะคะ ว่าเหตุการณ์ความรัก ความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ ของชาวเมถุนเป็นยังไง เป็นไพ่อัศวินไม้นะคะ อัศวินไม้นี้อาจจะแปลในแง่ของตัวตนชาวเมถุนคือ ยังมีความเขาเรียกว่า ความเข้มแข็งความแอคทีฟความกระตือรือร้นในการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าใครยังรักกันอยู่ยังไม่ได้ไป ถึง คอมมิตเมนต์อะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีความคิดที่จะ ไปถึงจุดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่านะคะไพ่ สี่ถ้วยอาจจะไม่ได้ดังใจในสิ่งที่เราใฝ่ฝันมากนัก นะคะ สี่ถ้วยอาจจะแปลว่ามันนิ่ง รักที่ไม่ได้ดังใจ โดยเฉพาะตำแหน่งความคิดความรู้สึก ของชาวเมถุนที่แท้จริงเนี่ยเป็นไพ่เจ็ดถ้วยในตำแหน่งความคิดนะคะ เจ็ดถ้วยนี่เป็นความฝันแต่มันช้าไงคะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นหน้าไพ่นะคะ จะเห็นเต่า คานต้มเตี้ยมอยู่ข้างล่างอะค่ะ เนี่ย นะคะอันนี้เป็นหนองน้ำก็ได้นะคะมีเต่าคานอยู่ เจ็ดถ้วยเป็นความไพ่ถ้วยคือพลังงานธาตุน้ำเป็นความคิดความรู้สึกเป็นเรื่องของอารมณ์ จินตนาการนะคะซึ่งมองว่า ชาวเมถุนก็ก็คิดอะคิดเรื่องของความรักที่อยากจะสมหวังหรืออะไรประมาณนี้แต่ แต่มันก็ยังไม่ได้ดังใจเรานะคะเพราะมันช้านะคะ ราชาไม้ในตำแหน่งการติดต่อการสื่อสารการสัมพันธ์ นะคะ จริงๆมันเป็นไพ่พลังงานธาตุไฟ มันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ ไม่มีโอกาสนะอาจารย์มองคนคนนี้ เขาก็ยังนั่งอยู่ตรงเนี้ย พระราชานั่งบัลลังก์อยู่เนี่ยเขายังนั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าเขานั่งอยู่ไงคะมันไม่มีไพ่แห่งการเคลื่อนไหวเหมือนตัวตนของชาวเมถุนมันก็อาจจะแปลในแง่ของเขาล่าช้า ในในในความคิดความอะไรเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องงาน ถ้าอยู่ในวัยเรียนน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนอยู่ นะคนคนของเมถุนนะส่วนชาวเมถุนก็อาจจะมองเราอยากพัฒนาแบบรวดเร็วมากกว่านี้แต่มันไม่ได้ดั่งใจนะถ้าแปลถ้าแปลความรักอ่ะ อ่าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะยอมแพ้ ยกธงขาวนะคะไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ลักษณะการ ยืนนะเอาเท้าเหยียบอยู่บนกองไม้ อ่า เขาเรียกว่าเท้าสเอลแบกไม้ลักษณะเย่อหยิ่งจองหองเหมือนกันมิถุนก็ไม่ธรรมดาหรอก นะก็มองว่าจริงๆฉันก็ไม่แคร์ก็ได้นะอะไรประมาณนั้นก็ได้ถ้า ถ้าเธอยังนิ่งถ้าเธอยังไม่ มีปฏิกิริยาตอบโต้หรืออะไรที่มันไปในเชิง บวกเชิง positive ถ้ามันจะ negative อยู่นี่ก็อาจจะมองว่า I don't care ก็ได้นะคะเพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่ใบสรุปเป็น the world มันแปลว่าการสิ้นสุด การจบก็ได้ถ้ายังไม่ได้เห็นการพัฒนานะคะไพ่สามเหรียญอาจจะมีโอกาสคนอื่นเข้ามาใกล้ชิดชาวเมถุนก็ได้ มีคนแจกใจแจกขนมจีบอยู่อะนะคะมันเป็นภาพ ผู้ใหญ่คนนี้กำลังให้เงินเด็กหรือให้ของเล่นให้อะไรกับเด็กถ้าแปลความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะแปลว่าก็มีคนเข้าหาเมถุนนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมถุนก็อาจจะบอกฉันไม่แคร์ I don't care นั่นแหละค่ะนะคะ the world ถ้ายังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์เดี๋ยวเธอจะเสียใจนะจะไม่ใช่ฉันนะอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นตำแหน่งคนโสดเนี่ยอาจารย์จะดูที่ตำแหน่ง บุตตะนะคะเป็นไพ่เจ็ดไม้ ก็อาจจะยังมองคนโสดยังไม่ได้มีใครเข้ามาที่จะ ผูกสัมพันธ์พัฒนาเป็นเป็นความรัก ได้เลยในช่วงปักเนี้ยอาจารย์มองอาจจะเป็นแค่คุยเป็นเพื่อนทั่วๆไปอ่าไพ่สามเหรียญขยายอยู่ก็ประมาณนั้นนะแต่ถ้าเชิงแบบเข้ามาแล้วใช่เลยจะยังไม่ได้ขนาดนั้น นะคะสำหรับคนโสดนะ จริงๆแล้วอาจารย์ ก็อยากจะเปิดดวงคนโสดเพิ่ม แต่เผอิญว่ายัง ขอเวลานิดหนึ่งกันแล้วกันนะคะ ขอทำคลิปแบบควบกันไปก่อนนะคะถ้าอาจารย์พอมีเวลาจริงๆอาจารย์จะหาเวลาทำคลิป คนโสดรู้สึกอาจารย์ทำ Pick a Card ไปอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองเพราะว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งแต่อาจารย์ยังยังยัง ยังไม่ได้ตอบนะที่ กรณีโสดอะไรประมาณนี้จริงๆแล้ว อาจารย์ทำคลิปแบบว่าคนโสดจะเจอเนื้อคู่ไหมอ่ะลองเข้าไปดูนิดหนึ่งก็ได้นะคะเพราะถ้ามองในนี้ก็อาจจะอ่านแค่ว่า ยังไม่ได้มีคนรักใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราดูฝั่ง คู่รักคนรักของเมถุนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น เขาเรียกว่ามีคนรักแล้วนะคะความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่อ้าวเรามาดูนะคะ เป็นไพ่ชาริออตนะคะเป็นไพ่แปดไม้อ้าวคนรักอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะไพ่ชาริออตหรืออาจจะเป็นพวกทหารวิศวกรช่าง ตำรวจสจวตนักบินหรือผู้หญิงก็เป็นแอร์โฮสเตสเป็นเซลล์ อ่าอาชีพพวกนี้เป็นไกด์ทำทัวร์ นะคะทำคอมคอมพิวเตอร์ นะคะอันเนี้ยคนรักของชาวเมถุนเนี่ย พอเป็นไพ่ Chariot อาจารย์มองเขาจะไม่เฉื่อยแล้วยิ่งขยายด้วยไพ่แปดไม้ แปดไม้ที่มีภาพนกบินอยู่อะ แล้วอันนี้เป็นภาพม้าที่กำลังลากรถไปแล้วมีรูปดอกบัวอยู่ อันนั้นแปลว่าจะมีโอกาสที่จะชาวคนรักของชาวเมถุนมีโอกาสที่จะ แสดงตัวตนมากขึ้น active มากขึ้น จากที่ผ่านมาเนี่ยในตำแหน่ง จิตใจเขานะคนรักของเมถุนเขาอาจจะมีอดีตที่ล้มเหลวก็ได้เก้าดาบ เหมือนฝันร้ายของเขาเหมือนมีปัญหาที่เขาออกจากจุดจุดนั้นยังไม่ได้ เพราะมีไพ่การติดต่อสังคมเป็นสี่เหรียญน่ะ ไพ่สี่เหรียญแปลว่าการห่วงหวงหรือการยึดติดกับที่เดิมอยู่อันนี้มันเป็นภาพ คนรักของเมถุนที่ยังมีสัมพันธ์เดิมหรือมีความรู้สึกเดิมๆที่ยังไม่ได้เอ่อออกมาได้ไงคะแต่พอไพ่ตัวตนเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแปลว่า เขาจะออกมาจากจุดที่มันเป็นจุด ที่เขาไม่อยากให้เราเข้าไปในจุดนั้นก็ได้นะคะแล้วเขาจะออกมาเองนะคะเพราะฉะนั้นใน ไพ่บุตตะก็คือการเริ่มต้นเป็นวิวอ่ะก็แปลว่าจะมีความพัฒนา อ่านะคะความพัฒนาเหมือนกงล้อชะตา นะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปในทางที่ดีเลยแหละนะคะเพราะขยายด้วยไพ่ Strength แล้วก็ราชินีไม้ ไพ่ Strength จะเป็นรูปผู้หญิงขี่สิงโต นะคะก็แปลว่าการตกลงปรงใจก็ได้การที่จะ เป็นคู่รักกันมีเกิดความมั่นคงแบบยั่งยืนได้ก็คือไพ่ ราชินีไม้นั่นก็คือคนรักของเมถุนเป็นประมาณนี้นะ อาจารย์เลยมองว่าชาวเมถุนก็น่าจะต้อง หันกลับมานิดหนึ่งแล้วล่ะถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะโอเคเรามาสรุปความสัมพันธ์ที่อาจารย์อ่านมาทั้งหมด ด้วยไพ่ Oracle Oracle ชุด จุดเทียนนะคะอันนี้เป็นชุดดั้งเดิมที่จริงๆแล้วอาจารย์ชอบชุดนี้มากที่สุด ในบรรดาไพ่ Oracle ของอาจารย์สมบูรณ์ด้วยด้วยส่วนตัวนะที่จริงอะไพ่อาจารย์สวยทุกชุดนั่นแหละค่ะ แต่อาจารย์จะชอบชุดนี้ โอเคเรามาดูไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปขึ้นไพ่ หยอดกระปุกออมสินอ่าขึ้นไพ่ดีนะคะอ่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปเที่ยวละ อืม เนี่ยขับรถ อ่าผู้ชายขับรถให้ผู้หญิงนั่งนะคะทั้งมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถอ่าส่วนตัวรถเก๋งก็ว่าไป มีไพ่พระ ห่ม ผ้าผ้าประธานว้าวมีไพ่แหวนขึ้นมาด้วย ว้าวมีไพ่เงินกองเลย ว้าว ตื่นเต้นน่ะโอเค อืมอาจารย์ รู้สึกจะ <laughs> ตื่นเต้นไปกับการเปิดหน้าไพ่ขนลุกเลยโอเคค่ะมันออกมาสุดยอดมากเลยอ่ะนะคะอันนี้ต้องแปลว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น การหยอดกระปุกนี่มันเป็นการเริ่มต้นแบบ เอ่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ หยอดกระปุกวันละวันละบาทสองบาทวันละห้าบาทสิบบาทเพราะมันเป็นเหรียญนะคะอ่ามันไม่ได้แบงค์ ใช่ไหมพอถึงแม้มันจะเป็นเหรียญถ้าเต็มกระปุกเนี่ยมันก็เป็นมูลค่าที่ ที่เยอะขึ้น ไพ่เอ่อโทษทีค่ะหนึ่งบาทสองบาทอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่พอเราหยอดเต็มกระปุกเนี่ย ในของในราคาสักสมมติหมื่นหนึ่งเนี่ยเรามีเงินอยู่ร้อยสองร้อยเราเราก็ซื้อราคานั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่พอเราหยอดจนเต็มมันมีมูลมูลค่าเท่านั้นเราก็สามารถที่จะเอาของชิ้นนั้นได้ ความรักก็เหมือนกันแหละ อาจารย์เลยมองว่าการพยายามทุ่มเทการพยายามเอาใจใส่การพยายามที่จะเข้าไปพูดไปคุยแสดงความรักความห่วงใย อาจารย์มองเลยถ้าคำพังเพยหนึ่งนะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนอ่านี่แหละค่ะใช้ได้เลยเห็นไหมล่ะคะ อ่าไพ่ภาพหญิงกับชายภาพหญิงกับชายที่เป็นภาพแห่ง ความสุขหน้าเขายิ้มละไมกันอ่ะ อาจารย์เลยมองว่ามิถุนจะสมหวังกับคนรักนะคะ ตำแหน่งใจเป็นไพ่องค์ <coughs> องค์พระพุทธรูปนะคะเป็นภาพ เหล่าภิกษุสงฆ์ท่านกำลังห่มผ้าพระประธาน ก็เหมือนกับการที่ใจเราอ่ะ เป็นรักแท้อ่ะ เป็นรักที่มั่นคงแล้วอยู่ในตำแหน่งใจด้วย ซื่อสัตย์ อ่าจะซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นมีแหวนมั่นแหวนแทนใจเห็นไหมฮะจะไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้ มีความสุขเกี่ยวก้อยกันเห็นไหมฮะมิตรภาพ มีเงินอยู่ตรงหน้ามันคือมีความพร้อมในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกัน การ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะฝ่ายหญิงดูแลชายฝ่ายชายดูแลหญิงไพ่เกี่ยวก้อย คือต่างคนต่างแบบเฮ้ยเรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะ เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราเป็นบุคคลคนเดียวกันได้ นี่คือเป็นไพ่แห่ง สมบูรณ์แบบ ในไพ่สรุปความรักเลยนะคะ อาจารย์นี่เป็นปลื้ม กับหน้าไพ่ <coughs> ชุดนี้มากเลย โอเคเรามาขอคำแนะนำจาก ไพ่นางฟ้า Romance Angel นะคะ ไพ่นางฟ้า Romance Angel จะ แนะนำชาวราศีเมถุนว่าอย่างไงจะบอกยังไงนะ Chemistry อืม There's a strong magnetic attraction here. ว้าว อะไรจะ อะไรจะแบบอืมมันมันอะไรอ่ะมันสุดแสนจะ เขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่น่าจะ คล้องจองกันได้ขนาดนี้อ่ะนะคะดู เห็นไหมล่ะคะ มันไม่น่าเชื่อเลยนะไพ่มันจะออกมาได้ขนาดนี้เพราะอาจารย์ไม่ได้วางไพ่ไว้ก่อนนะคะ อาจารย์สับแล้วเปิดไพ่สดๆกันเลยเนี่ยออกมาได้ขนาดนี้ ปลื้มแทนเลย Chemistry ก็แปลว่าพลังงานคนสองคนเนี่ยมันมันมาถึงกันมันถึงจังหวะที่ดึงดูดเข้าหากันเหมือนพลังงาน magnetic คือแม่เหล็กเนี่ยมันมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ปะ มัน spark กันนะฮะ Wedding this situation involve marriage การมั่นหมายแต่งงานไงคะเห็นไหมคุณสองคนจะไปถึงจุดนั้นแล้วล่ะค่ะอาจารย์ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าขอให้ ชาวเมถุนสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นด้วยตื่นเต้นมากโอเคนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ด้วยไพ่ที่สุดแสนจะโรแมนติกนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมถ้าถูกใจนะคะขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe กด ติดตามให้กำลังใจแม่หมอกิ่งไผ่ด้วยนะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ